นี่เป็นรางรุ่น2นะครับ ยาวอยู่120เซน ระยะชักตัวนี้อยู่ที่ ประมาณ70ทิ้งปลายไว้40 42วัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้อยู่ที่42ครับ40 42ประมาณนี้ แล้วก็เป็นปีก50สามารถใส่ตัดยางตึง15เซนได้ฮะ ยิงปลานิลคลองเส้นเดียวอย่างเงี้ยถ้าเป็นปลาพวกตามแม่น้ำตามเขื่อนตามอะไรก็อัพเป็นยาง2เส้น3เส้นได้ฮะ ก็เพิ่มความแรงขึ้น ตัวนี้ว่างนะครับเพิ่งตีขึ้น ใครสนใจก็ทักมาครับ เป็นระบบไกด์ save นกครับอันนี้ก็ save อยู่ กด save ก็กด อันนี้ลูกดอก 4.5 มิลนะครับ 4.5 มิลใส่ได้ 4 มิลใส่ได้ สูงสุดใส่ได้ถึง 4.5 มิลครับ ประมาณนี้ ตัวนี้รางเป็นรางคอลเลคชัน2นะ รางยาวอยู่120ปีก50เป็นตัวรีดปลายเรียวครับ ใครสนใจก็ทักมาฮะ ทำขึ้นเรื่อยๆฮะทีละกระบอก แล้วก็ส่วนคิวก็มีทำให้เรื่อยๆอยู่แล้ว โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ